เนี่ยจะมีสีเข้มสีอ่อนแตกต่างหนึ่งนะคะแต่เรา เดินไม่ไหวแล้วค่ะ ไกลมากๆแล้วก็เยอะมากๆค่ะ คือ เดินไปเดินมาแล้วมันอื่นด้วยนะทุกคน มีเยอะนะคะมีหลายอย่างแต่ว่า จะเน้นไปที่ดอกไม้สีม่วงเย็นเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วค่ะเพราะว่าเราจะต้องเข้าที่พักแล้ว เนี่ยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่
เยอะมาก เป็นดงดอกไม้เลยนะทุกคน สวยมากค่ะทุกคน
ช่วงเย็นเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วค่ะเพราะว่าเราจะต้องเข้าที่พักแล้ว เนี่ยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่
สวยมากค่ะทุกคน
ก็มาชม บรรยากาศสวยๆดอกไม้สวยๆกันค่ะ ก็ให้ชมใกล้ๆนะคะทุกคนใกล้ๆให้ดูกลีบนะคะ เรียกว่าดอกมะกะเล็ดนะคะทุกคนนี่นะ ชื่อให้ทุกคนได้ชม ถึงความสวยงาม อันนี้ก็เก็บบรรยากาศของดอกไม้มาให้ชมเลยค่ะ เป็นทุ่งดอก ที่ถ่ายรูปเยอะมาก ให้เตรียมตัวมาถ่ายได้เลยนะถ้าใครมาเที่ยวนะคะเตรียมตัวมาถ่ายรูปได้เลยนะคะ
สวยมาก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ
สำหรับทุ่งดอกไม้นี้อยู่ที่เขาค้อนะคะ วันนี้หนึ่งนะคะแต่เรา เดินไม่ไหวแล้วค่ะ ไกลมากๆแล้วก็เยอะมากๆค่ะ คือ เดินไปเดินมาแล้วมันเข้ามาทักทายเข้ามารับชมเข้ามาส่งกำลังใจมาชมทุ่งดอกไม้สวยๆกับเราค่ะบ๊ายบายจ้า เนี่ยจะมีสีเข้มสีอ่อนแตกต่างต้องขึ้นเนินนะคะทุกคน เดินไม่ไหวก็ถ่ายใกล้ๆแล้วกันนะคะให้ทุกคนได้ดู บรรยากาศแล้วก็ ดอกไม้นะคะ
สวยมากค่ะทุกคน
เป็นหลักนะคะ เยอะมากๆ ก็ให้ทุกคนได้ชมไปพลางๆเพลินๆนะคะ เรียกว่าชมดอกไม้กันเพลินเลยค่ะ เดิน
สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้พาทุกคนมาชมดอกไม้นี่ค่ะ นี่
กว้างมากนะคะ เราก็เลยถ่ายข้างบนนะคะ ให้ทุกคนได้ดู นอกจากดอกมากาเล็ตแล้วก็ยังมีดอกไม้สีอื่น
สวยมาก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ
ใกล้ๆให้ดูกลีบนะคะ เรียกว่าดอกมากาเล็ตนะคะทุกคน นี่นะ ชื่อ
นี่นะคะ สวยมาก
ต้องขึ้นเนินนะคะทุกคน เดินไม่ไหวก็ถ่ายใกล้ๆแล้วกันนะคะ ให้ทุกคนได้ดู บรรยากาศแล้วก็ ดอกไม้นะคะ กว้างมากนะคะ เราก็เลยถ่ายข้างบนนะคะ ให้ทุกคนได้ดู นอกจากดอกมากาเล็ตแล้วก็ยังมีดอกไม้สีอื่น ดอกไม้สีม่วง ข้างล่างก็มีนะคะ สีจะเข้มกว่ากันนิด ท้องฟ้าก็สวย นี่เป็นพระอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วค่ะ เพราะว่าเรามาชมในช่วงเย็นนะคะ ลืมบอกทุกคนว่าเรามาชมในช่วงกว้างมากนะคะ เราก็เลยถ่ายข้างบนนะคะ ให้ทุกคนได้ดู นอกจากดอกมากาเล็ตแล้วก็ยังมีดอกไม้สีอื่น
เยอะมาก เป็นดงดอกไม้เลยนะทุกคน สวยมาก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ
ใกล้ๆให้ดูกลีบนะคะ เรียกว่าดอกมากาเล็ตนะคะทุกคน นี่นะ ชื่อ
เยอะมาก เป็นดงดอกไม้เลยนะทุกคน
ที่ถ่ายรูปเยอะมาก ให้เตรียมตัวมาถ่ายได้เลยนะ ถ้าใครมาเที่ยวนะคะ เตรียมตัวมาถ่ายรูปได้เลยนะคะมันกันจนเหนื่อยเลยนะคะ ที่ถ่ายรูปก็เยอะนะคะทุกคน เนี่ยจะมีสีเข้ม สีอ่อนแตกต่างก็มาชม บรรยากาศสวยๆ ดอกไม้สวยๆกันค่ะ ก็ให้ชมใกล้ๆนะคะทุกคนกันจนเหนื่อยเลยนะคะ ที่ถ่ายรูปก็เยอะนะคะทุกคน
นี่นะคะ สวยมาก สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้พาทุกคนมาชมดอกไม้นี่ค่ะ นี่
ต้องขึ้นเนินนะคะทุกคน เดินไม่ไหวก็ถ่ายใกล้ๆแล้วกันนะคะ ให้ทุกคนได้ดู บรรยากาศแล้วก็ ดอกไม้นะคะ อีกเข้ามาทักทายเข้ามารับชมเข้ามาส่งกำลังใจมาชมทุ่งดอกไม้สวยๆกับเราค่ะบ๊ายบายจ้า
สวยมากค่ะทุกคน สวยมากค่ะทุกคน
ก็มาชม บรรยากาศสวยๆดอกไม้สวยๆกันค่ะ ก็ให้ชมใกล้ๆนะคะทุกคนกันจนเหนื่อยเลยนะคะ <laughs> ที่ถ่ายรูปก็เยอะนะคะทุกคนก็มาชม บรรยากาศสวยๆดอกไม้สวยๆกันค่ะ ก็ให้ชมใกล้ๆนะคะทุกคนทุ่งไฮเดรนเยียนะคะ แต่ว่าดอกไฮเดรนเยียไม่มีแล้วนะคะ เหลือแต่ดอกมาการเร็ตนะคะ ให้พาทุกคนได้ชมนะ เนี่ยจะมีสีเข้มสีอ่อนแตกต่างกันไปนะคะ มีสีขาวด้วยนะ แต่ว่าเราเดินลงไปแล้ว ไม่ไหวนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูความกว้างของทุ่งดอกไม้นะ ที่ถ่ายรูปเยอะมาก ให้เตรียมตัวมาถ่ายได้เลยนะ ถ้าใครมาเที่ยวนะคะ เตรียมตัวมาถ่ายรูปได้เลยนะคะ ก็มาชม บรรยากาศสวยๆ ดอกไม้สวยๆกันค่ะ ก็ให้ชมใกล้ๆนะคะทุกคน ต้องขึ้นเนินนะคะทุกคน เดินไม่ไหวก็ถ่ายใกล้ๆแล้วกันนะคะ ให้ทุกคนได้ดู บรรยากาศแล้วก็ ดอกไม้นะคะ ใกล้ๆให้ดูกลีบนะคะ เรียกว่าดอกมากาเล็ตนะคะทุกคน นี่นะ ชื่อ
สวยมากค่ะทุกคน
ดอกไม้สีม่วง ข้างล่างก็มีนะคะ สีจะเข้มกว่ากันนิดนึงนะคะ แต่เรา เดินไม่ไหวแล้วค่ะ ไกลมากๆ แล้วก็เยอะมากๆค่ะ คือ เดินไปเดินมาแล้วมันต้องขึ้นเนินนะคะทุกคน เดินไม่ไหวก็ถ่ายใกล้ๆแล้วกันนะคะ ให้ทุกคนได้ดู บรรยากาศแล้วก็ ดอกไม้นะคะ กว้างมากนะคะ เราก็เลยถ่ายข้างบนนะคะ ให้ทุกคนได้ดู นอกจากดอกมาการเร็ตแล้วก็ยังมีดอกไม้สีอื่น สำหรับทุ่งดอกไม้นี้อยู่ที่เขาค้อนะคะ วันนี้ต้องขึ้นเนินนะคะทุกคน เดินไม่ไหวก็ถ่ายใกล้ๆแล้วกันนะคะ ให้ทุกคนได้ดู บรรยากาศแล้วก็ ดอกไม้นะคะ ที่ถ่ายรูปเยอะมาก ให้เตรียมตัวมาถ่ายได้เลยนะ ถ้าใครมาเที่ยวนะคะ เตรียมตัวมาถ่ายรูปได้เลยนะคะหนึ่งนะคะ แต่เรา เดินไม่ไหวแล้วค่ะ ไกลมากๆ แล้วก็เยอะมากๆค่ะ คือ เดินไปเดินมาแล้วมันท้องฟ้าก็สวย นี่เป็นพระอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วค่ะ เพราะว่าเรามาชมในช่วงเย็นนะคะ ลืมบอกทุกคนว่าเรามาชมในช่วงหนึ่งนะคะ แต่เรา เดินไม่ไหวแล้วค่ะ